ขณะกำลังอัดคลิปนะครับ กำลังจะพูดเรื่องของอูโก้ เอกิติเก้ซึ่งข่าวมาช่วงบ่ายๆว่า สุดท้ายเอกิติเก้เนี่ยเขาเลือกที่จะมาอยู่ลิเวอร์พูล แล้วนิวคาสเซิลเองก็ ล้มเลิกดีลของเอกิติเก้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ครับขณะที่ผมอัดคลิปช่วงประมาณ3 ทุ่มแต่ลงคลิปไปไม่รู้กี่ทุ่มนะครับ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกจากลิเวอร์พูลแล้วสำหรับการขอซื้อตัวอูโก้ เอกิติเก้แล้วในเวลานี้นะครับ ตัวเลขก่อนหน้านี้ทั้งหมดได้รับการหารือกันด้วยวาจาระหว่างทั้งสองสโมสรเท่านั้นการเจรจายังคงดำเนินต่อไปยังไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้น เอกิติเก้ยืนยันกับทางแฟรงก์เฟิร์ตครับมาตลอดเลยว่าเขาต้องการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเท่านั้นอันเนี้ยฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กกับสกาย ของเยอรมันนะครับการยืนยันส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ย คือหลายๆสื่อหลายๆเจ้านะครับ ทั้งฟาบริซิโอโรมาโนเองหรือแม้ทั้งสื่อฝรั่งเศสก็ออกมาพูดว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลเนี่ยตกลงข้อ เสนอตกลงเป็นการส่วนตัวกับอูโก เอกิติเก้ไปแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยลิเวอร์พูลตามข่าวเนาะก็บอกว่าสนใจอเลสเตอร์อีซักนะครับแต่ดูแล้วนิวคาสเซิลก็คงไม่ปล่อยแต่ว่าอีซักเองก็ยังไม่มีท่าทีที่จะ action แต่อย่างไรนะครับสุดท้ายเนี่ย พอนิวคาสเซิลเนี่ยเขาล้มเลิกที่จะเอาเอกิติเก้นะครับสุดท้ายก็เป็นลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ไปยื่นข้อเสนอแล้วนะครับ เอกิติเก้เขาก็บอกว่าเขาสนใจที่เลือกจะมาลิเวอร์พูลนะครับอีกหนึ่งสาเหตุหลักที่ นิวคาสเซิลตัดสินใจถอนตัว ออกจากดีลของฮูโก้ เอคิติเก้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวของนักเตะเองเนี่ยแสดงออกมาชัดเจนว่าต้องการย้ายมาร่วมทีมกับลิเวอร์พูลเท่านั้นแม้จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวเลือกรองจากอเลสเตอร์อิซักก็ตามนะครับ ตัวของเอคิติเก้เนี่ยเขาปฏิเสธทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับ ตรงเนี้ย จากบิลสื่อใหญ่นะครับ ที่ใกล้ชิดจากประเทศเยอรมันเนี่ยระบุว่าตอนนี้ เริ่มมีความหวังมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ย้ายมาสวมเครื่องแบบลิเวอร์พูลนะส่วนขณะที่ฟาบริส ฮอลกินนะครับอันนี้เป็นผู้สื่อข่าว จากฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็นประเทศบ้านเกิดของเอคิติเก้ก็บอกว่าลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเอคิติเก้แล้วด้วยสัญญา6 ปีนะครับ ก็ดูแล้วทิศทางข่าวตอนนี้มันไปทางอูโก้เอกิติเก้มากกว่าที่จะเป็นอลิสเตอร์อีซัก ที่เราอัปเดตณตอนนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะได้คนนี้แหละนะอูโก้เอกิติเก้คนนี้แหละนะครับทีนี้ผลงานของ เอกิติเก้ ในฤดูกาลที่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับจริงๆ อูโก้เอกิติเก้เนี่ยก็เพิ่งจะมาเล่นเป็นหน้าเป้าปีที่แล้วนะครับ เอกิติเก้ ก็อยู่ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตตอนนั้นก็อยู่ร่วมกับโอมามาโมชนะครับ ทีนี้พอมาโมชออกเนี่ยเอกิติเก้ก็ต้องเล่นเป็นหน้าเป้าโดยจำเป็นเลยนะครับสถิติของเอกิติเก้ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยิงไปแล้ว48ขออภัยยิงไปแล้ว22ประตู12แอสซิสต์จากการลงเล่น48นัด ก็แบกอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็พาไอจากแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วเล่นมา64นัดตลอดการค้าแข่งของเขานะครับยิงไป26ประตูกับ14แอสซิสต์ คือฤดูกาลที่แล้วเป็นฤดูกาลที่ผลงานยอดเยี่ยมของเอกิติเก้เนาะโดยรวมแล้วราคาก็น่าจะอยู่ที่86ล้านปอนด์ แต่สุดท้ายคุยไปคุยมาจะเท่าไหร่ก็เข้าไปว่ากันครับตอนนี้คือข่าวมันไปทางเอคิติเก้ อูโก้เอคิติเก้เนี่ย ก็มีความเร็ว เล่น หน้าคนเดียวเล่นคู่ก็ได้ก็คือหน้าเป้าคู่อ่ะ มีการออกมารับบอลทะแยงออกมารับบอล หาจังหวะจบสกอร์ได้ดีนะครับแล้วก็เล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะมีความปราดเปรียว แต่ราคาที่86ล้านปอนด์นี่คือตัวเลขที่อาจจะดูสูงไปหรือเปล่า คือดูจากตัวเลข การแอสซิสต์เพื่อนมันก็ได้นะครับ มันมีความคล้ายอิซักอยู่เหมือนกันนะครับเหมือนแบบช่วงเริ่มต้นน่ะนะฮะแต่ว่า ปัญหาของ ekitike เนี่ยถ้าดูจากสถิติฤดูกาลที่แล้วอาจจะใช้โอกาสเปลืองไปหน่อย ขาดแค่ความเฉียบขาดนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูการปรับถ้าย้ายมาลิเวอร์พูลจริงๆนะครับอาจจะ บ้ายิงไปหน่อยด้วยความที่ฤดูกาลที่แล้วอ่ะ ekitike เขารับบทบาทเป็นหน้าเป้าคือสไตล์หน้าเป้าสไตล์เกอร์มันก็ต้องยิงอ่ะเนาะเพียงแต่ว่า มันอาจจะเปลืองไปนิดนึงนะครับ เลือกช็อตยิงให้มันอาจจะต้องมาปรับการยิงให้มันถูกจังหวะกว่านี้หน่อยนะครับก็23 ปีมันก็ปรับได้อยู่นะครับคือถ้าตามบอกว่าตามข่าวคือ6 ปีเนี่ย มันสามารถต่อยอดได้ถ้ารุ่งมันก็ไปต่อได้นะฮะผู้บริหารทีมงานหลังบ้านเขามองว่าเหมาะสมก็ให้กำลังใจ support ต่อไป ไม่ใช่เงินเรา <laughs> ทีนี้มีคำถามถามกันมาว่า เฮ้ยมันเป็น choice รองหรือเปล่าเป็น option อันดับ2หรือเปล่าอันนี้โรมาโน่เขาบอกอย่างนี้นะว่าริชาร์ดฮิลส์เนี่ยวางแผนเรื่องนี้ไว้ชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือลองยื่นไปหาอีซักดูแต่ฮโกเอคิติเก้เนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกอันดับที่2เขาเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องการมาตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าถ้ามีโอกาส คว้าตัวในฝันอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ลองแต่เอคิติเก้คือหนึ่งในเป้าหมายหลักไม่ใช่แค่แผนสำรองอันนี้ตอบได้เคลียร์เลยนะว่าเฮ้ย อิซักไม่มาก็เลยต้องไปเอาเอคิติเก้ใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ นะครับอันนี้คือเป็นเป้าหมาย เป็นแผนแต่แรกอยู่แล้วนะครับแต่ในเมื่อมันมีโอกาสให้ลองจิ้มดูก็จิ้มไปนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยนะครับ นิวคาสเซิลก็ ไม่ยอมปล่อยแหละนะครับแต่อีซักเองก็ยังไม่มีการ action ด้วย ทีนี้นิวคาสเซิลพอล้มดีล ekitike ตอนนี้มีข่าวว่าจะไปเอาผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็คือโยฮันวิสซ่า เหมือนเบนเป้าไปที่วิสซ่านะครับแล้วก็อีซักก็ยังอยู่กับทีมต่อไปนะเพราะฉะนั้น ลองดูครับอูโก้ ekitike ว่าที่หน้าเป้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ ekitike เป็นคนฝรั่งเศสนะฮะ ผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าของลิเวอร์พูลที่มาจากฝรั่งเศสคนล่าสุดก็คือดาวิดเอ็นก๊อกแต่ว่าอย่าไปเพิ่งไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยนั่น จะเหมือนเอ็นก๊อกหรือเปล่าคนละคนกันนะครับบางที สิ่งที่เราคิดไว้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรา ว่าก็ได้นะครับราคาก็ดูแลประมาณ86ล้านปอนด์อาจจะมีบวกลบ นิดหน่อยนะครับ แต่เชื่อว่า น่าจะปรับเข้ากับทีมได้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแล้วลิเวอร์พูลเวลาซื้อเนี่ย ถ้าชัวร์แล้วอยากได้จริงๆถึงจะทุ่ม นะรวยแต่ก็ต้องใช้เงินให้เป็นแหละนะจ๊ะเอาเจอกันใหม่นะครับในคลิปถัดไป ตอนนี้มันมีข่าวล่าสุดคือ ekitike นะครับแล้วก็มีโรดิโก้ที่ลิเวอร์พูลเหมือนจะกำลังเดินหน้าแบบเต็มตัวที่จะไปเอามานะครับ เท่าที่เช็คตอนนี้เนาะเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ รวยจังช่วงนี้